สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับบีอีกแล้วนะคะบีอีกเช่นเคยเนาะบีก็ไปตามล่า สบู่ตัวหนึ่งใน TikTok คือดังมาก จนแบบว่าเราต้องไปตามไปเอามาลองนะคะ ก็คือสบู่ลับที่เขาบอกว่าทำให้ผิวขาวได้จริงๆ ขาวโดยแบบ ขาวขึ้นโดยผิวไม่แห้ง บีก็เลยไปตามหาจะบอกว่าหายากมากทุกคน แถวร้านเครื่องสำอางคือแบบหายากจริงๆ แต่บีก็ไปได้มา นี่นะคะ ในกล่องจะมีอยู่2ขวด ก็คือมีสบู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าหน้าตาน้องเขาเป็นยังไง ก็จะมีนี่นะคะ เจ้าสบู่เป็นก้อนๆ เป็นสีๆ ในขวดแบบนี้ ยังไม่ละลายเลยนะคะ และก็มีเจ้าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเอสเซนส์เซรั่ม ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยพวกบำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใส ลดรอยแผลเป็น ซึ่งการใช้ของเรานะคะ ก็จะใช้น้องเอสเซนส์นี้นะคะ ที่เป็นน้ำเทลงผสมในขวด สบู่สีๆเนาะ จริงๆความเข้มข้นมากนะคะ จริงๆเราจะแบ่งเป็นแบบครึ่งหนึ่งก็ได้ คือเทออกครึ่งหนึ่งแล้วก็เทเอสเซนส์เซรั่มลงไป แต่บีจะใช้น้องสบู่เนี่ยทั้งหมดเทลงไปในขวด เรามาดูกันเลย อยากขาวเนาะ เห็นเขาขาวก็อยากขาว เราก็เลยต้องไปตามมา เขาบอกว่าปลอดภัยนะคะ มีอย.ด้วย บีไปซื้อมามันแค่ขวดชุดนี้นะคะ149แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นขายกี่บาทนะคะ น้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เปิดง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเอสเซนส์เทลงไปเลย ก็บีจะเทลงไปให้เต็มขวด น้องก็หลังจากที่แบบเราเทลงไปแล้วนะคะ เราต้องใช้ระยะเวลาให้น้องละลาย ซึ่งก็ต้องใช้เวลาประมาณวันสองวันประมาณนี้นะคะ อันนี้บีให้น้องละลาย น่าใช้มาก แต่จริงๆคือสีมันก็น่ากลัวนะคะ แต่เห็นเขาใช้มานานแล้ว บีก็เลยแบบอยากลองใช้ อยากขาวเหมือนคนอื่นบ้าง แล้วเรามาดู เรามาดูผลที่เราบีใช้ไปว่าจะเป็นยังไง ค่อยกลับมาดูนะคะ แล้วก็ตัวที่เหลือเขาบอกว่าเอาไปใช้กับครีมบำรุงผิวเทผสมกันได้นะคะ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูผิวหลังจากเหมือนโดนทำร้ายผิวไหม้ผิวดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลดรอยจุดด่างดำ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักประมาณ ความเปลี่ยนแปลงสักอาทิตย์2อาทิตย์เนาะ มาดูว่าบีใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ลองไปตามมาใช้กันลองดูนะคะทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาอัดคลิปใหม่ให้ดูเนาะ บ๊ายบาย